ฮะ
ก็หลังจากที่กลุ่มไอซิสเนี่ยซึ่งปัจจุบันนะก็ถือเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ค่อนข้างอันตรายอันดับต้นๆของโลกเนี่ย
ครับ
พยายามสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนผ่านทางคลิปผ่านทางข้อมูลผ่านทางอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
อืม ฮะ ครับ
รวมถึงปฏิบัติการด้านการโจมตีด้วย
โอ้โห
ทาง Anonymous ก็รู้สึกว่ายอมไม่ได้แล้วกับสิ่งเลวร้ายที่กลุ่มนี้ทำขึ้น
อืม เดือดร้อนละเดือดร้อน
ทาง Anonymous ก็เลยสร้างคลิปออกมาประกาศนะฮะว่าจะมุ่งเป้าโจมตีกลุ่มกองกำลัง ISIS อย่างเต็มกำลังนะฮะ
นี่ไง
โดยเฉพาะช่องทาง Social Media ต่างๆที่ทางกลุ่มนี้ใช้ในการประกาศ อะไรของพวกมันเนี่ยแหละ
ฮ่าฮ่า
ฮะจะเป็นช่องทางที่ Anonymous โจมตีทั้งหมดนะฮะ
ใช่ฮะ
ก็ Anonymous ก็ได้ประกาศนะฮะว่าการโจมตีครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทั้งคนมุสลิมคนคริสเตียน
ครับ
ชาวยิวซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเป็นทั้ง Hacker แครกเกอร์นักโจรกรรมข้อมูลนักดักจับข้อมูลสายลับ spy แม้แต่คนข้างบ้านคุณรวมถึงนักเรียนผู้บริหารเสมียนคนตกงานคนรวยคนจน
เฮ้ย ไอ้ยา
ทั้งยังเป็นคนหนุ่มสาวและคนแก่จะเป็นเกย์หรือคนปกติมาจากทุกเผ่าพันธุ์ทุกประเทศทุกศาสนาทุกชาติพันธุ์
คือมีอยู่ทุกหัวระแหงว่างั้นเถอะ
พวกเราจะรวมมือกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วหารด้วยศูนย์นั่นหมายถึง infinity นั่นเอง
นี่โหน่ากลัวมากๆฮะ
นี่ นับจากนี้ไปพวกเราจะทำการล่าคุณพวกเราจะถล่มเว็บไซต์ account อีเมลของคุณให้พินาศทำการเปิดเผยข้อมูลของคุณมาให้หมดต่อไปนี้พวกคุณจะไม่มีที่ยืนในโลกออนไลน์เราจะถือว่าพวกคุณเป็นไวรัสและพวกเราคือยารักษา
โอ้โห
พวกเราคือเจ้าของอินเทอร์เน็ตและพวกเราคือกลุ่ม Anonymous พวกเราคือทหารและพวกเราจะไม่ยกโทษให้และพวกเราจะไม่มีวันลืมจงระวังพวกเราไว้
โอ้โหงานนี้นะฟังแค่ฟังก็ขนลุกแล้วรู้สึกว่าเป็นปฏิบัติการครั้งยิ่งใหญ่มากแล้วก็มุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะจัดการเรื่องนี้มากๆเลยนะฮะ
โอ้โห และนะฮะก็มี Account ของ Twitter แล้วก็ Account ของ Facebook จำนวนมากนะฮะคือ list มาประมาณ
ฮะ
30-40 Account ที่เป็น Account ของคนที่อยู่ในกลุ่มนี้คนที่ชักชวนคนเข้าไปในกลุ่ม
ครับ
ISIS คนที่ทำอะไรเกี่ยวกับนั่นเนี้ยทุกคนโดนแฮ็กแล้วก็ปิดบัญชีปุ๊บเรียงแฮ็กโชว์ก่อนเลยนะฮะ
แฮกโชว์ก่อนเลย โอ้โห
เรียกว่างานนี้ก็ท่วมนะฮะ ก็
ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยผมว่าผู้คนทั่วโลกนะฮะที่ตอนนี้ไม่ชอบเรื่องของการก่อการร้ายกันเรื่องการทำสงครามหรือว่าการฆ่าชีวิตกันนะฮะจะออกมาตบมือให้กับ Anonymous เลยเพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่สุดยอดจริง